อืมน้ำจิ้มนี้แซ่บ
หลอดไปไหนหลอดหลอดไปไหน แม่เอาหลอดมาเสียบให้ดิ
เดี๋ยวค่ะ ใส่หลอดก่อนนะคะ ค่ะ
บ่กินแล้วกินอิ่มแล้วมันมันสิหมดแล้ว
ดูดค่ะ
กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาพบกันตอนแลงๆครับพี่เน่พี่เน่ทุจ้าก่อน พี่เน่ไม่อืม
มันบ่แม่นหลอดนี่ล่ะเนี่ย
ฉลาดเกินพี่น้องลูกข่อย ความตั้งใจของเพิ่นก็สามารถเสียบได้เด้เสียบเข้าหูก็ได้อืมเอาบ่เสียเอา บ่ว่า น่ะ ตั้งใจ เสียบเข้ารูดูดิ น่ะเห็นป่ะ นี่เห็นป่ะ เสียบเข้าหูนมก็ได้ เพิ่นคิดว่าเป็นหลอด บ่แม่นว่าย่องลูกเจ้าของนี่ ดื้อได้การ
สวัสดีจ้าเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนครับผม มื้อนี้ได้มีโอกาสมากินหมูกระทะ อาจสิหกนิดนึงเด้อพี่น้อง
โอ้ยจะทายไปหาหมองหกที่ล่ะ
<laughs> บ่จะบ่ทายไปไหนมันหกเนาะ ปวดเตาแก๊สเตาหยังเครื่องเฮ็ดใส่กงใส่กรอก <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นระเบียบอยู่ครับ แต่ว่าเราเก็บเป็นสัดส่วนอยู่ เวลาเราสิเฮ็ดอันนั้นเราก็ ออกมาหม้อก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว เพราะว่า เนาะ
ขอกินค่ะ
อืม
ข้าว อืม อืม
หม้องรกเราก็มีพี่น้องบ่แม่นว่าหม้องบ่รกเราก็บ่มี
หกในห้องเนี่ยหกสุดยอดพี่น้อง แต่ว่าในบ้านบ่หกหรอก
มันอยู่มันอยู่เป็นสัดส่วนของมันแล้ว มันก็อยู่
มันก็ต้องหกธรรมดา
อืม
มันบ่มีหม่องไว้มัน มันจะบอกเลย
<laughs> เครื่องยัดไส้กรอกเวลานั่นก็ลากออกมาครับผม ตาหน่อยเป็นคนลาก เพราะว่าตาหน่อยมีหน้าที่ล้างทำความสะอาด เพราะว่าแพรวาล้างบ่ได้ครับผม
พ่อเล่นแล้วพ่อ
อ้าว งานเข้าแล้ว ทำไง
เอาเอากระดาษเปียกไหมแม่ เดี๋ยวแม่เช็ดให้
เอาผ้าเช็ดเลย
ไม่ได้กระดาษเปียกเช็ด
อยู่ไหนอะ
อย่าไปอม แม่บอกนะ
หลังจากที่ไปทำบุญมากก็เดินทางไกลพี่น้อง เพราะว่าอืม
นี่นอนยาว
นี่นี่นอนซัวสิตื่น แพรว่าก็เลยอยากกินหมูกระทะ ตาหน่อยก็เลยไปซื้อ บ่แม่น ตาหน่อยก็เลยเอาเนเน่ไว้ให้แพรว่าไปซื้อหมูกระทะมา อืม น้ำบ่ทันอาบจักคนเลย มันก็ฮอด บ่ายสองบ่ายสามแล้วเนาะแพรว่า
จ้า
อืม
มากินน้ำกันเด้อจ้า
ก็ซัวสิ
แค่มากินแค่มากินมันๆเด้อพี่น้อง
ให้แพรว่ากินก่อนครับผม
พอเพชรสิพาเนี่ยนี่เขานอนแล้วมันเลยเวลาแล้ว น้องพ่อมันเลยเวลาเขาบ้านแล้วโอเค
จ้ะ
แคบมาละ
ของทุกอย่างแพรว่าถ้าของลูกแพรว่าสิบอกให้ตาหน่อยเก็บเขามาบ้านให้หมดเลยนะพี่น้อง เพราะว่าสิอูสิเสียสิพาอิหยังทุกอย่างที่ของลูก คันซั้นลูกสิฮ้อง เพิ่นเพิ่นว่านะ มันเกี่ยวกันบ่พี่น้อง ฮะแม่
ใช่ที่เป็นคนหัวโบราณไงพี่น้อง
จะกวดนมลืมไว้อยู่บ้านย่าก็ต้องให้เดิกปานใด <laughs> ถ้าคิดได้ต้องให้ตาหน่อยเข้าไปเอา
ย่านลูกบ่นอน ก็เป็นคนเป็นแม่หัวโบราณเว้าง่ายๆก็ แต่ว่าบ่ได้บังคับลูกเด้ เรื่องจังซี่นะ เรื่องเสื้อผ้าเรื่องอิหยังของลูกซี่นะ
เสื้อผ้าตากข้างนอกบ่ได้เด้อพี่น้อง แพรวาสิบอกอืม
ยามมื้อแลงนี่ต้องเก็บเลย
ต้อง แม่นสิเสื้อผ้าเลอะเหี่ยวเลอะเอ่ออิหยัง ที่ไปตากไว้ต้องเก็บเข้ามาในบ้านให้ต้องเก็บมาไว้ตะกร้าให้หมดคันซั้น แพรวาสินำหา ต้องบอกตาหน่อย อูเออของเล่นของของเล่นลูกต้องเก็บให้ เขา เก็บไว้ ในพื้นที่ของมัน เอ้า ฮะ กินโจ๊กไปแล้วครับผม
แกซื้อโจ๊กมาให้กิน
อืม เอ้ยจับควนเนี่ยวะ <laughs> จับควนเหรอ มันจับไม่ได้ลูก มันเป็นควันมานั่งนี่มา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เน่มันมาหาพ่อ มาหาป๊าป๊าเร็วเร็วเร็วมันจับไม่ได้ มันจับไม่ได้ <laughs> พาไปไหว้แม่ใหญ่เพิ่น เพิ่นก็เอิ้นแม่ เพิ่นเห็นลูกเพิ่นก็เอิ้นแม่พี่น้อง เพิ่นบ่เอิ้นแม่ใหญ่ เพิ่นเอิ้นแม่ บ่ได้บ่ได้บอกว่า เพิ่นสิเอิ้นเองของเพิ่นแต่น้อยบ่เคยบอกลูกเดะ บอกบอกแค่ว่าทูจ้าเนาะแม่เนาะ เห็นพระนี่นี่สิอัตโนมัติเลย มันเป็นความซึมซับแหม แม่นบ่ข้อยว่านะ